สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store สวัสดีครับพบกับแล้วสวัสดีครับพบกับรายการป้ายยาสัปดาห์ละครั้งกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้มีของมากมายนะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรร เราไม่ได้ขายแต่เราเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรก SOC Juspian ผมดีใจมากที่ Metal Hero ก็มีสายการผลิตกับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็น Juspian กับหุ่นไดเลออนนะครับที่มีแปลงร่างเป็นยานได้ด้วยนะวัสดุเป็นเหล็กแน่นอน SOC แล้วก็ไอหุ่นตัวเนี้ยผมเพิ่งได้งานเก่ามาเลย สภาพไม่ครบขาดหมัดแต่ผมมามีมือสำรองเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยเอามาเสียบแทนได้ประมาณหนึ่งตัวเนี้ยสวยมากสัดส่วน detail ดีแล้วก็ให้ figure ตัวแข็งๆอ่ะของจัสเปียนมาด้วยผมเห็นแวบๆนะภาพโปรโมทที่เป็นภาพหลุดมา มียานเกียร์บันด้วยซึ่งถ้ามันมาแนวนี้นะแล้วมันขายดีวิเคราะห์การตลาดล่วงหน้าชาริบันไชเดอร์มาแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขายังขายดีอยู่ Metal Hero ของผมอาจจะถูกขุดมาขายอีกครั้งทีนี้ก็เสียตังค์กันยาวๆผมรู้ราคาไทยมาคร่าวๆคือประมาณ 6,000 นะ เดี๋ยวจะรอดูว่ามีเจ้าไหนถูกกว่านั้นนะครับใครเป็นแฟนจัสเปียน อย่าพลาดเพราะถ้าพลาดแล้วเนี่ยผมว่าของมีน้อยไม่น่าแบบผลิตเหลือเยอะแน่นอน อย่าลืม ต่อมานะครับ Iron Studio ออกนายพลกรีวัต 1:10 สวยนะนานๆจะออก Star Wars ไซส์นี้สักทีเป็นสเกล 1:10 ซื้อง่ายขายคล่องเล่นสะดวกโชว์สบายลองดูภาพ เท่ดาบจีดึง4อันผ้าคลุมอะไรอย่างนี้ครบผมว่าคุ้มค่าอยู่ ลองไปหาดูถ้าชอบนายพลกรีวัตนะครับ ต่อมานะครับ Revoltech Evangelion Evolution ออกมา2ตัวเป็น EVA ผมไม่แน่ใจว่าหุ่นไอ้สีเข้มๆเนี่ยมันคือหุ่นอะไรหน้าตาเหมือน01อ่ะแต่มันจะมีขีด3อันตรงเนี้ยแล้วก็มันมีอาวุธที่เอามารวมร่างกันได้ด้วยคือผมว่าอันนี้ spoil หนังภาคใหม่แน่นอนใครไม่อยากโดน spoil ข้ามไปก่อนนะครับต่อมานะครับ Post Metal ออกกาโอไกก้ามาเป็นหุ่นแบบหุ่นเหล็กอีกแล้วแล้วกาโอไกก้าเนี่ยผมว่า Post Metal ทำตัวนี้ได้สวยมากรวมร่างแยกร่างขยับได้สมจริงใครเป็นแฟนกาโอไกก้าคุณต้องเสียตังค์กันอีกแล้วล่ะ SOC ก็ออกมาเยอะออกตัวเล็กตัวใหญ่มินิพลาก็ออกซูเปอร์มินิพลาก็มีนี่ออก Post Metal อีกซื้อเถอะนะถ้าคุณชอบเรื่องนี้เก็บให้เป็นเรื่องๆไปแล้วจะมีความสุขต่อมา ดิสนีย์ออก lightsaber ที่กดปุ่มแล้วมันเป็นไฟบื้ดขึ้นมาได้จริง คือยังไม่มีใครรู้ระบบนะ ว่าระบบเนี้ยมันทำงานแบบไหน แต่ที่คาดเดากันมา ผมอ่านจากในเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่เขาบอกว่ามันจะเป็นระบบเหมือนตลับเมตรอะกดแล้วมันเด้งบื้ดขึ้นมา แต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูว่ารอยต่อหรือรอยที่มันย่นน่ะมันจะเนียนสักแค่ไหน คือในภาพโปรโมทมันเห็นแป๊บเดียวไง เรายังวิเคราะห์อะไรกันมากไม่ได้ แต่ถ้ามันออกมาดีซื้อเถอะคนละด้าม แล้วก็นัดกลุ่มกันแล้วก็ไปตีกันนะครับ ผมอยากเห็นภาพนั้นมาก ต่อมานะครับ อันนี้ค่ายใหม่ Heat Boy ร่วมกับ Snap Design ร่วมกับ Nickelodeon ออกหุ่นเต่านินจาทั้งหมด 4 ตัวโคตรเท่ มี Shredder เป็นภาพหลุดออกมานะครับ เป็นภาพสเก็ตออกมาทั้งหมด 5 ตัว มีเต่าครบเลย มี Shredder ด้วย แล้วก็เวลาผ่านไปผ่านมาไม่กี่วันออกเป็นหุ่นต้นแบบออกมาแล้วนะครับ สวย ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเหมา ถ้าราคาไม่เวอร์นะบอกก่อน ถ้าราคาไม่เวอร์ มีเหมาแล้วเดี๋ยวมีรีวิวมาให้ดูด้วยแน่นอน เพราะว่าผมชอบเต่านินจามาก แล้วมันดีไซน์รวมร่างกับหุ่นได้เท่มากๆ มันต้องมีอะนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ค่ายเนี้ยมันจะออกเป็นหุ่นสำเร็จรูปหรือพลาสติก kit หรืออะไร คอยติดตามดูจากในรูปได้เท่ทุกตัว ต่อมานะครับ Hot Toy ออกกัปตันอเมริกาตัวใหม่นะครับ เวอร์ชั่นที่ Falcon เป็นกัปตันอเมริกา ชุดเท่มาก เป็นสีขาวสลับสีน้ำเงิน ปีกใหญ่มากนะครับ ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ แต่ผมรู้สึกว่าของเล่นมันออกมาเร็วมาก เหมือนกับว่าซีรีส์จบปุ๊บ1วันวันรุ่งขึ้น Hot Toy ออกเลย มันทำให้คนที่รอที่อยากดูอ่ะ มันเห็น spoil หมดแล้ว <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ยังไงมันก็ต้องเป็นภาพบังคับที่จะต้องดูนะครับ ใครที่เป็นแฟน Hot Toy Marvel กัปตันอเมริกา Falcon ก็ต้องมีตัวนี้อยู่ดี เพราะมันควบรวมกันไปหมดเลย งานดีครับ ลองไปดูกันตามร้านประจำนะครับ ต่อมา Queen Studio ออกงานใหญ่อีกแล้ว Iron Man Mark 85 สเกล 1:2 ออกมาปุ๊บมีข้อคอรหาเลย เขาว่ากันว่าตัวนี้มันอ้วนไป แต่ผมว่าเราเห็นภาพแค่ไม่กี่ภาพอะรอก่อน รอ prototype run ไปก่อน มีงานออกมาถ่ายอีกสักล็อตหนึ่ง ผมว่าไม่น่าอ้วนไปขนาดนั้นนะครับ เขาอาจจะต้องปรับปรุงแน่นอน แล้วท่ามันเป็นท่าที่แบบยกขาขึ้นข้างหนึ่งอะมันอาจจะเห็นสัดส่วนที่ไม่ชัดเจนอะแสงเงาอะไรอย่างนี้ด้วยบวกกับการ retouch อะไรอย่างเงี้ยนะ รอก่อนนะครับ รอดูรูปก่อน แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ไป pre เลยนะครับ เพราะว่า1:2เนี่ย มันก็ไม่ใช่งานเล็กๆที่ควรจะมองข้าม แล้ว Mark 85 ด้วยงานสวยเลยนะครับ ต่อมานะครับ Prime One ออก 1:1 Battle Axe นะครับ ขวานของคองที่เอาไว้ตีหน้าก็ซิล่านะครับ ออกมาในสเกล 1:1 สัดส่วนสวยงาม detail กิ๊บกิ๊บเราจะได้รู้สักทีว่าไอ้หนังที่มันพันอยู่ตรงด้ามขวานเนี่ยมันเป็นหนังหน้าตาแบบไหน เราเห็นชัดๆได้จากตรงนี้เลยนะครับ เกล็ดไอ้แหลมๆตรงขวานอะไรเงี้ยกิ๊บกิ๊บแล้วยังไม่พอ Prime 1ยังออก bust นะครับ1ต่อ1ไซส์คนนะ เป็น bust คองเอามาวางคู่ก็อดซิลล่าได้ เป็นขนจริงนะ วัสดุเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะ คือจะบอกว่ามันเหมือนลิงมาก คือเหมือนเอาคองมาตั้งเลย ขนสวยงาม แล้วก็หมุนมาด้านหลังเป็นคองนั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วย เข้าเซตกับก็อดซิลล่าเดะๆแฟนคองและก็อดซิลล่าถ้าชอบมากๆนะสองตัวนี้คือพระประธานต้องมาวางคู่กันนะครับ ราคาไปดูที่โดโจสโตร์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ ตอนเด็กๆขาด หาซื้อได้ที่ Line Sticker Store แล้วก็เสื้อ JAB สีขาวเหลืออีกน้อยมากๆ อันนี้น้อยมากๆแล้วนะ อย่าลืม inbox กันเข้ามาถามไถ่กันได้ สีดำหมดแพ็คคู่หมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ